นายกรัฐมนตรีสั่งผนึกกำลัง ห้าสิบเอ็ด ชายแดน เปิดปฏิบัติการ Seal Stop Safe สะสางปัญหายาเสพติดครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้เป็นประธานเปิดปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ผนึกกำลัง ห้าสิบเอ็ด อำเภอชายแดน เพื่อมอบนโยบายในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนประเทศไทยครับ โดยมีการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน และก็สามารถเร่งรัดการดำเนินงานสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนให้เห็นผลเป็นรูปธรรม มีแผนปฏิบัติการในระยะ หก เดือนด้วยกันนะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้นะครับก็ได้มีการนำเอาโครงการท่าวังผาโมเดลจังหวัดน่าน และทวัดบุรีโมเดลจังหวัดร้อยเอ็ด มาใช้ในการดำเนินงานร่วมด้วยนะครับ คาดหวังว่าปฏิบัติการในครั้งนี้ก็จะได้รับความร่วมมือจากคนในชุมชน พื้นที่ตามแนวชายแดนเป้าหมาย จนสามารถทำให้ชุมชนปลอดภัย และก็เป็นชุมชนเข้มแข็งในท้ายที่สุดครับ